สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเขาค้อ เขาค้อนี้มีสถานที่เที่ยวเปิดใหม่ค่ะ ชื่อว่าเหลียงซาน เหลียงซานนี่เป็นร้านคาเฟ่หรือร้านกาแฟที่สวยสดงดงาม จัดสไตล์ได้สวยหรู มาแนะนำการท่องเที่ยวเหลียงซานกันเลยนะคะ จุดแรกที่เราจะแนะนำนะคะ จุดขายขายบัตรนะคะ พอดีวันนี้ฝนตกนะคะ เขาก็เลยเอาขายบัตรไปไว้ข้างใน หลังจากซื้อบัตรเสร็จแล้วเราเขาก็มีรถรับส่งให้เรานะคะ รถรับส่งขึ้นไปด้านบน เพราะว่ามันชันไม่สามารถเอารถขึ้นไปเองได้ ต้องผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น บัตรนะคะ มูลค่าของบัตรคูปองที่เราซื้อ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ต่อคนนำไปแลกเครื่องดื่มข้างบนได้ฟรี หนึ่ง แก้ว เพราะฉะนั้นท่านอย่าทิ้งบัตรนะคะอ่าต่อไปค่ะ หลังจากเราซื้อบัตรหรือว่าคูปองเรียบร้อยแล้ว เราก็นั่งรถขึ้นไปนะคะ นั่งรถขึ้นไปก็บรรยากาศก็ตื่นเต้นดีค่ะ เขาที่ขึ้นไปก็เป็นเขาคดโค้ง แต่ก็ไม่น่ากลัวมาก แต่ก็สูงชันก็มันก็ทำให้เราตื่นเต้นดีนะคะ เหลียงซานอยู่ข้างบนนะคะ มองขึ้นไปจะเห็นวิวทิวทัศน์อยู่ด้านบนนะคะ รถเรากำลังวิ่งนะคะ เส้นทางก็คดเคี้ยวลักษณะแบบนี้นะคะ เราไม่ชำนาญทางเราไม่สามารถขับขึ้นไปเองได้ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะนี่นี่บริเวณที่รถขึ้นมาถึงด้านบนนะคะ จอดแล้วนะคะ เราก็จะเห็นทิวทัศน์แบบนี้ค่ะ ทิวทัศน์ข้างล่างมองลงไปนะคะ ก็จะสวยงามมาก เห็นรถวิ่งไปวิ่งมานะคะ ข้างล่าง อ่า นี่คือลักษณะข้างล่างมองลงไปนะคะ พอดีวันนี้ฝนตกบรรยากาศก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ มีทั้งหมอกทั้งฝน ถ้าใครมาหน้าหนาวไม่เจอหน้าฝน มันก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง อันนี้เราถ่ายให้ดูโดยรอบนะคะต่อไปเรามาดูรายละเอียดกัน เราจะพาไปดูทีละจุดเลยค่ะ ไปชมจุดต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปเราจะพาขึ้นไปชั้นบนค่ะ ชั้นบนนี้ก็มีความสวยงามมาก ก่อนจะขึ้นไปชั้นบนนะคะ ให้ท่านมองทางด้านขวามือ ขวามือด้านล่างของท่านผู้ชมนะคะ จะเขียนป้ายไว้แบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญที่ทุกคนต้องรู้คือห้องน้ำ เพราะบางคนขึ้นไปข้างบนแล้วหาห้องน้ำลำบาก เราก็เลยแนะนำห้องน้ำก่อนค่ะ ส่วนด้านล่างเป็นห้องน้ำ ด้านบนก็จะเป็นสถานที่นั่ง เขานั่งทำอะไรกัน อ้าว เราจะพาไปดูนะคะ พาเดินมาถึงประตูทางเข้าแล้วค่ะ สโนบายาเมา สโนบายาเมาก็คือเป็นสถานที่จำหน่ายสุรานะคะ คนจีนส่วนใหญ่ชอบนั่งดื่มกัน เราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะว่าสโนบายาเมาข้างในนั้นลักษณะจะเป็นอย่างไร อันนี้เราพามาดูใกล้ๆเลยนะคะ สถานที่เขาก็ตกแต่งได้สวยงามมาก อันนี้พาไปดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่คือด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีทั้งเครื่องดื่ม มีทั้งของว่าง เสร็จแล้วสถานที่ที่นั่งนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่แบบว่างมากเลยนะคะ อยู่ในดงของไม้ไผ่นะคะ ล้อมรอบไปด้วยป่าไผ่นะคะ สวยนะคะ สถานที่กว้าง เหมาะสำหรับที่จะนั่งจิบ เหมาะสำหรับที่จะนั่งนะคะ ดื่มอากาศเย็นๆ อันนี้ใครที่ชอบสไตล์ยาดอง หรือว่าเหล้าจีนนะคะ ก็มานั่งดื่มในจุดนี้ ต่อไปไปชมจุดต่อไปค่ะ ไปชมจุดต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็เริ่มขึ้นขึ้นชั้นที่สองนะคะ ขึ้นไปดูชั้นที่สอง คือทางขึ้นขึ้นไปก็จะเจอรูปปั้นที่สวยๆแบบนี้นะคะ รูปปั้นนี้สง่างามมาก ใครอยากถ่ายรูปถ่ายเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินนะคะ เดินตามบันไดขึ้นมา วิวก็จะสวยนะคะ พอเดินขึ้นมาแล้วก็จะเจอลักษณะแบบนี้นะคะ เดินขึ้นมาเรื่อยๆ สวยค่ะ สวยมาก มองทางด้านขวามือของท่านผู้ชมนะคะ ด้านขวามือนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นน้ำตก อ่า นะคะ ถึงจุดนี้ปุ๊บจะเจอน้ำตกเลยค่ะ นี่ยังขึ้นไปไม่ถึงข้างบนนะคะ แค่ขึ้นมาได้ครึ่งทางเจอน้ำตก แล้วก็เจอต้นซากุระสวยๆ อ่า มูลน้ำตกสวยๆนะคะ หลังจากเจอมูลน้ำตกสวยๆเสร็จแล้ว ด้านซ้ายมือ ซ้ายมือก็จะเป็นวิวแบบนี้ค่ะ เป็นสถานที่ถ่ายรูปอีกชั้นหนึ่งสวยมากนะคะ เวลาถ่ายรูปนะคะ มองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านล่าง แต่แล้วเราจะพาเข้าไปชมใกล้ๆเลยนะคะ ว่าเวลาลงไปอยู่ในนั้นแล้วลักษณะมันจะเป็นอย่างไร เอาไปดูกันเลยค่ะ เข้าไปใกล้ๆนิดนึง อ้าว พาเดินเข้าไปแล้วค่ะ อันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตก เพราะนั้นถ้าใครไปเที่ยวช่วงที่เจอฝนก็อาจจะลื่นนะคะ ระมัดระวังในการเดินนิดนึง มองลงไปข้างล่างค่ะ เห็นวิวสวยมาก อันนี้พาท่านผู้ชมขึ้นมาอยู่ในตะกร้าที่สูงๆ แล้วมองลงไปข้างล่าง นี่คือวิวทิวทัศน์ด้านล่าง เป็นไงคะ จุดนี้ก็สวยอีกจุดหนึ่งค่ะ ไปชมจุดต่อไปกันเลยนะคะ เดินต่อขึ้นไปด้านบนค่ะ เดินขึ้นไปจะเจอร้านกาแฟ ร้านกาแฟนี้เราก็นำบัตรที่เราซื้อตอนขึ้นรถคนละหนึ่งร้อยบาทมาแลกนะคะ บัตรหนึ่งร้อยบาทแลกเครื่องดื่มได้คนละหนึ่งแก้ว แล้วแต่เราจะดื่มอะไรก็ได้ ได้คนละหนึ่งแก้วค่ะ บัตรอย่าทิ้ง ถ้าใครทิ้งบัตรก็จะเสียผลประโยชน์ตรงนี้ไปเลย เราจะไม่ได้เครื่องดื่มฟรีนะคะ หลังจากเลือกเครื่องดื่มฟรีเสร็จแล้วก็นั่งทานค่ะ นั่งทานท่ามกลางบรรยากาศสวยๆ เดินต่อไปอีกนิดนึง ก็จะไปเจอนะคะ เจอร้านนะคะ ที่เขาขายดอกไม้ จัดดอกไม้ใส่แจกันไว้สวยๆลักษณะแบบนี้ ใครที่ชอบแจกันอยากได้แจกันสไตล์แบบนี้กลับบ้าน ก็ขึ้นไปชมแจกัน แล้วก็สามารถซื้อแจกันอย่างนี้กลับบ้านได้นะคะ หลังจากชมด้านในเสร็จแล้วก็เดินออกมาด้านนอกนะคะ ไปนั่งดื่มเครื่องดื่มต่อนะคะ วันนี้ขนาดฝนตกปรอยๆนะคะ เจอฝนตกปรอยๆ บรรยากาศก็ยังดีสดชื่น หมอกก็ลงเต็ม อากาศก็หนาว ใครที่ชอบอากาศหนาวนะคะ ดีมากเลยค่ะ และถ้าใครมาช่วงหน้าหนาวจะไม่เจอฝน ก็จะมีแต่หมอก อากาศดีมาก ก่อนกลับบ้านนะคะ ถ้าใครยังถ่ายรูปไม่จุใจ ก็สามารถลงมาถ่ายจุดนี้ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ อากาศก็ยังสวย ถ้าชอบวิธีการนำเสนอการเที่ยวเหลียงซานครั้งนี้ของเรา อย่าลืมกดติดตาม หรือว่ากดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รู้จักสถานที่เที่ยวแห่งใหม่ของเขาค้อนะคะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ